น้องเอลิเซีย ลูกสาวโนตแพทริเซีย จ้ำม่ำน่าฟัดสุดๆ อายุครบเจ็ดอาทิตย์แล้ว เพิ่งลืมตาออกมาดูโลกได้ไม่นาน ก็ทำเอาหลายๆคนตกหลุมรักกันไม่ไหวแล้วสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แพทริเซียกับคุณพ่อโนตวิเศษ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยอีกหนึ่งคนที่มีแฟนคลับติดตามเพียบ บอกเลยว่าน้องเอลิเซีย นับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นเรื่อยๆเลย ใครเห็นก็ต่างพากันหลงรักหนักมาก ล่าสุดคุณพ่อโน้ตก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักของคุณแม่แพทริเซียกับลูกสาว น้องเอลิเซียลง ติ๊กต็อก ซึ่งคุณแม่แพทริเซียนั้นกำลังแกล้งลูกสาวที่นอนหลับอยู่ พร้อมระบุแคปชั่นว่า Two of my beautiful angels น้องเอลิเซียครบ เจ็ด อาทิตย์แล้วครับ Hashtag แพทโนต Hashtag แพทโนตเอลิเซีย Hashtag Baby เอลิเซีย ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่น บอกเลยว่าน้องเอลิเซีย แก้มจ้ำม่ำน่าฟัดสุดๆ น่ารักน่าเอ็นดู น่ารักจังลูก แก้มจ้ำม่ำมาก น่ารักมากลูก ขอบคุณข้อมูลแพทริเซียกูดโนตวิเศษ